รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีบ่ายวันอาทิตย์ครับ พบกับผมสิริพลสิรินินาถกุลครับในรายการมายาไทยรัฐ รายการบันเทิงที่คิดต่างอย่างเข้าใจ และเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวในวงการบันเทิงที่เป็นมากกว่าความบันเทิง และทำให้ความบันเทิงไม่ใช่เป็นเพียงแค่มายาครับ แต่เป็นเรื่องราวของจินตนาการที่ผสมผสานระหว่างศาสตร์และศิลป์ของคนบันเทิงอันทรงคุณค่าครับ และมายาของเราในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยทุกคนครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยา และถูกทำมาเป็นละคร ภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้ง แต่ทุกครั้งครับก็จะมีความแตกต่างตามยุคสมัยตามจินตนาการของผู้สร้างครับ และครั้งนี้ก็ถูกนำมาเป็นละครอีกครั้งหนึ่งครับ
พุทธศักราช 2308 สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าเอกทัต กองทัพพม่านำโดยเนเมียวศรีหบดีและมังมหานรธา ยกไพร่พล บุกเข้าตียึดหัวเมืองต่างๆเรื่อยมาจนถึงบ้านบางระจัน แต่ไม่สามารถกรีธาทัพผ่านไปได้โดยง่าย เมื่อชาวบ้านบางระจันนำโดยพระอาจารย์ธรรมโชติ ขุนสัน พันเรือง นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว และนายทองแสงใหญ่ ระดมกำลังชาวบ้านบางระจันกว่า 400 คน ร่วมแรงร่วมใจกันต้านทัพใหญ่ของพม่า แม้จะมีเพียงฝีมือและเพลงดาบเป็นอาวุธ โดยไม่ได้รับการสนับสนุนอาวุธปืนใหญ่ และไพร่พลจากทัพหลวงของอโยธยาแม้แต่น้อย ในที่สุดค่ายบางระจันก็ถูกตีแตก ชาวบ้านล้มตายกลางสนามรบ ในวันจันทร์เดือน 8 แรม 2 ค่ำ ปีจอ พุทธศักราช 2309 โดยสามารถใช้เวลาต้านทานศึกพม่าครั้งนี้ยาวนานกว่า 5 เดือน ศึกบางระจันและวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันที่พลีชีพเพื่อชาติจึงถูกสร้างเป็นอนุสาวรีย์แห่งความกล้าหาญไว้ ณ บ้านบางระจัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีในปัจจุบัน และกลายเป็นเรื่องจริงอิงประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ยังรากฝังลึกในการรับรู้ ความรู้สึก และสำนึกรักชาติของคนไทย ทั้งโดยบทเรียนประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์ ละคร เพลง และสื่อต่างๆ มากมายจนถึงปัจจุบัน บางระจันปี 2014 ถูกนำมาสร้างเป็นละครฟอร์มยักษ์อีกครั้ง โดยบริษัทบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัด ซึ่งกำลังจะออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันในเร็วๆนี้ค่ะ
และวันนี้ครับทางทีมงานมายาไทยรัฐครับเราจะพาคุณย้อนอดีตนะครับไปหลายร้อยปีก่อนในยุคสมัยของอยุธยาครับเพื่อไปเยี่ยมเยียนหมู่บ้านบางระจันครับ
โอ้โห คือทึ่งและอลังการมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะที่เห็นก้ามปูแต่งตัวแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่าประหลาดอย่าเพิ่งตัดสินก้ามปูนะคะเพราะว่าถ้าแต่งตัวธรรมดามาเนี่ยอาจจะประหลาดก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก้ามปูอยู่ในหมู่บ้านบางระจันค่ะ เพราะวันนี้ค่ะเราจะมาติดตามเรื่องราวของละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องบางระจันค่ะซึ่งเป็นเรื่องราวของกลุ่มวีรชนนะคะที่ต่อสู้กับพม่าช่วงที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ค่ะและหมู่บ้านนี้นะคะเขาก็มีความรักความสามัคคีกันมากเลยวันนี้เราจะมาติดตามแล้วก็เจาะลึกกว่าที่จะมาเป็นบางระจันนักแสดงมีใครเรื่องราวเป็นยังไงการใส่ใจลงรายละเอียดเสื้อผ้าหน้าผมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตามก้ามปูไปเลยค่ะขอเดินสวยๆนะคะ
ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2543 บางระจันฉบับภาพยนตร์ถือได้ว่าโด่งดังและก็สร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมากค่ะ สามารถสร้างรายได้มหาศาลถึง 150 ล้านบาท เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตการแสดงของตั๊กบงกชคงมาลัยค่ะ ซึ่งต่อมานะคะก็กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ให้กับวินัยไกรบุตร นักแสดงชายจนได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้าน และเป็นภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับธนิตจิตนุกูลผู้กำกับอีกด้วยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ คืออลังการงานสร้างตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าที่พำนักพักพิง นี่ค่ะดูอย่างนี้ค่ะ ดูสิคะ ของโบราณโบราณเป็นเยี่ยงนี้นี่เอง
หมู่บ้านบางระจันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นณโรงถ่ายพร้อมมิตรสตูดิโอจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพื่อใช้ในการถ่ายทำละครเรื่องบางระจัน และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ต้องตื่นตาตื่นใจค่ะ เพราะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนของประชาชน ข้าวของเครื่องใช้ล้วนแต่ดูอลังการสมจริงมากๆเลยล่ะค่ะ
และเมื่อบุกมาถึงกองละครเรื่องบางระจันนะคะ จะไม่พูดคุยกับบุคคลที่สำคัญมากๆเลย ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ พี่หน่องนั่นเองผู้จัดของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มาวันนี้มาแบบว่าใส่เสื้อ present มากบางระจัน
ค่ะ เป็นทีม staff ค่ะทำงาน <laughs>
<laughs> นะคะ คือเข้ามาในกองละครเห็นถึงความแบบตั้งใจ ทุ่มเทของทีมงานทุกคนแล้วก็การใส่ใจลงรายละเอียดมากๆ
ค่ะ
อยากจะถามพี่หน่องค่ะทำไมถึงแบบเลือกหยิบละครเรื่องบางระจันกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งอะคะ
ค่ะต้องบอกว่าตอนที่เริ่มเรียนจบใหม่ๆแล้วเรื่องแรกๆที่ทำคือบางระจัน ค่ะเป็นคนที่ทำไว้เองแล้วในภาคที่ทำนั่นก็ประทับใจมากตอนนั้นพี่หนิงนิรุตเป็นพระเอกแล้วก็คุณจิ๋มปนัดดาโกมลทัศน์เป็นนางเอกนะคะเป็นทัพกับแฟง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะซึ่งก็มันอยู่ในใจนานแล้วว่าเราควรจะมีละครสักเรื่องหนึ่งซึ่งอิงประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็มันไม่ใช่แค่ละครนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกหลานไทยได้เห็นว่า
ค่ะ
ผืนแผ่นดินไทยเนี่ยกว่าที่เราจะได้มามีความสุขความสบายเนี่ยจริงๆแล้วบรรพบุรุษของเราใช้เลือดทาแผ่นดินแล้วก็เสียเลือดเสียเนื้อ
อื้อฮือ
ที่จะรักษาแผ่นดินนี้ไว้ได้
ลุก
เหล่าผู้กล้าจากบ้านบางระจันไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ธรรมโชติ ขุนสัน พันเรือง นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว และชาวบ้านอีกหลายร้อยชีวิต ถูกเนรมิตให้ฟื้นคืนชีวิตอีกครั้ง โดยมีนักแสดงระดับแถวหน้ากว่า 50 ชีวิต สวมวิญญาณชาวบ้านบางระจัน จับดาบขึ้นสู้รบอีกครั้ง
ตอนนี้ค่ะเรามาหานายทองเหม็นกันนะคะ สวัสดีค่ะนายทองเหม็นโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือแบบว่า
นะ
นั่งได้เหรอพี่
นั่งได้น้อง
จริงเหรอ
เออ
หนูกลัวควายมันจะแบบหลังหัก
โอ้น้องไม่น่ากลัวน่ารัก
รับบทเป็นนายทองเหม็น
ใช่ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างได้รับบทโอ้โหเป็นวีรชนคนกล้าเลย
โอ้โหผมอยากจะบอกว่าปลาบปลื้มนะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะครับสำหรับวงตระกูลผมมากอยากจะบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่น่ายินดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดงร่วมพี่ๆทุกคนรวมทั้งพี่ใหม่ผู้กำกับที่เลือกเรา
ค่ะ อืม
แล้วมันเป็นเกียรติมากๆอันนี้พูดจากใจด้วยภาวะของสังคมบ้านเมืองหรือว่าประเทศไทยแบบนี้อยากจะบอกว่า
ค่ะ
ความรักชาติมันยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับพวกเราต้อง ปกป้องผืนแผ่นดินไทยของเราไว้ให้เหมือนชาวบ้านละจัน
อืม ค่ะ ถามความรู้สึกของน้องไผ่มารับบทเป็นนายจันหนวดเขี้ยวรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกดีมากเลยครับเพราะว่าถ้ากล่าวถึงวีรชนของชาวบ้านบางระจันใช่ไหมครับก็นายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยก็เป็นบทบาทที่โดดเด่นมากเพราะว่าเป็นหนึ่งในพ่อบ้านทั้งหมด11คน
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้นำการรบของ ชาวบ้านบางระจันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นบทบาทที่สำคัญมากก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสเล่นบทบาทนี้ครับ
และความพิเศษของเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันแรกที่พี่หน่องเคยทำอะไรเงี้ยเวอร์ชันนี้มีความแตกต่างหรือว่ามีความพิเศษอะไรยังไงบ้างมาก
อืม ค่ะ จริงๆต้องบอกมาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะเรา ทำคิดว่าในการชมบางระจันในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีความสมบูรณ์
ค่ะ
แบบมากที่สุดที่เราจะพยายามทำให้สมบูรณ์มากที่สุดซึ่งในครั้งนี้ต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ในการทำและก็ดำเนินงานในทุกส่วนทุกฝ่ายเนี่ยตั้งใจ
ค่ะ
มากในเรื่องของความถูกต้องทางประวัติศาสตร์การเดินทัพเนี่ยเรามีการประชุมแล้วก็ให้ผู้ที่เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์เนี่ยแบบต้องมาอธิบายแล้วเราจะได้ทำภาพแล้วทุกอย่างเนี่ยให้ใกล้เคียงในประวัติศาสตร์มากที่สุดนะคะคือนอกจากความรักประทับใจในเรื่องของความรักในเรื่องแล้วเนี่ยก็ยังในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยที่ว่าเป็นเรื่องที่อยากให้ลูกหลานไทยได้ชมกันจริงๆค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นละครของคนไทยทุกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม